บอกเลยนะเทคนิคนี้ไม่เคยบอกที่ไหน สิบ ปีที่เก็บความลับนี้เอาไว้ แล้ววันนี้ถูกเร่งรัดจากพนักงานในออฟฟิศ บอกเลย เด็กในออฟฟิศบอกว่าครูก้อยครูก้อยต้องทำคอนเทนต์นี้ให้ได้นะ เพราะว่าหนูรอฟังอยู่นะคะสิบปีไม่เคยบอกใคร และต้องบอกว่าเทคนิคนี้ไม่ใช่เทคนิคที่มาจากครูก้อยคนเดียว แต่มาจากสามีของครูก้อย เป็นคนบอกอ๋อแฟนยังไม่ขอแต่งงานจะทำยังไงดีอ่ะเพราะฉะนั้นครูก้อยทำคอนเทนต์นี้ให้หน่อยสิแบบ ให้แฟนขอแต่งงานอ่ะเพราะว่าหนูก็จะได้รีบมีลูกอ่ะเขาว่างี้นะอ่ะเริ่มก็เลยบอกว่าได้เดี๋ยวทำคอนเทนต์นี้ให้นะทำไมถึงต้องแชร์เทคนิคเร่งรัดคบกันไปเรื่อยๆให้แบบว่าสบายสบายถูกใจก็คบกันไป ใช่ไหมอ่ะเนี่ย เพลงนี้ใช้ไม่ได้กับสตรี เพราะว่าผู้หญิงมีอายุจำกัดไหมคะจำกัดในเรื่องของอายุอะไรคะ ไข่ มันไม่ใช่ว่าจะสบายสบายกันถูกใจก็คบกันไป อันนี้ไม่ได้เลย ถูกใจก็คบกันไปได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะอยู่กันเป็นแค่คู่ partner ที่ไม่มีบุตรคุณก็สบายสบายถูกใจก็คบกันไปก็ได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยแต่งงานแล้วคือจะต้องมีลูกมันไม่ได้ เพราะว่าผู้หญิงของเราเนี่ยอายุไข่เนี่ยมันจำกัดพูดง่ายๆยิ่งแก่จำนวนฟองไข่เป็นไงคะน้อยลง คุณภาพก็ลดลง คือทั้งจำนวนและคุณภาพด้อยลงนะคะ รวมถึงฮอร์โมนรังไข่ที่มันเริ่มเป็นไงคะ เสื่อม พูดง่ายๆผู้หญิงก็คือมีวัยทอง ถ้าวัยทองแล้วเป็นไงคะ มีลูกได้ไหม ไม่ได้ บอกเลยนะ เทคนิคนี้ไม่เคยบอกที่ไหน สิบ ปีที่เก็บความลับนี้เอาไว้ แล้ววันนี้ แล้ววันนี้ถูกเร่งรัดจากพนักงานในออฟฟิศ บอกเลย เด็กในออฟฟิศบอกว่าครูก้อย ครูก้อยต้องทำคอนเทนต์นี้ให้ได้นะ เพราะว่าหนูรอฟังอยู่นะคะ สิบ ปีไม่เคยบอกใคร และต้องบอกว่าเทคนิคนี้ไม่ใช่เทคนิคที่มาจากครูก้อย คนเดียว แต่มาจาก สามีของครูก้อย เป็นคนบอก สามีเป็นคนบอกว่าจริงๆแล้วการที่ผู้ชายคบกับผู้หญิงแล้วเขาตัดสินใจที่จะขอผู้หญิงคนนั้นแต่งงาน เขามี checklist ของเขาค่ะ อันนี้พี่เจมเป็นคนบอกครูก้อยนะคะ หลังจากที่เราแต่งงานกันมาพักหนึ่งแล้วว่ารู้ไหมว่าทำไมเขาถึงขอครูก้อยแต่งงานนะคะ เขาก็จะมี checklist ของเขาว่า ผู้หญิงที่เขาคบด้วยแบบไหนเขาถึงจะขอแต่งงาน เราลองมาฟัง checklist ที่มาจากปากผู้ชายกัน ข้อที่หนึ่งผู้หญิงคนที่เราคบนี่ครูก้อยบอกก่อนนะว่าหมายความว่าคุณอาจจะต้องมีมีมีคนคบอยู่นะ ที่คอนเทนต์วันนี้คือคุณต้องมีแฟนอยู่ แต่ว่าคุณจะทำยังไงให้แฟนคุณขอคุณแต่งงานเร็วๆ ก่อน สามสิบห้า ก่อนที่แบบไข่คุณจะเสื่อม เดี๋ยวคุณจะมีลูกไม่ได้นะ ข้อที่หนึ่งก็คือผู้หญิงคนนั้นนะคะจะต้องคุยกันรู้เรื่อง มี mindset ที่ดีอ่ะข้อที่หนึ่ง จำนะ มี mindset ที่ดีเขาพูดรวมๆค่ะ ว่าผู้หญิงเนี่ยต้องมี mindset ที่ดีอ่ะเราลองมาดูมี mindset ที่ดีหมายความว่าคุยกันแล้วรู้เรื่อง คุยกันแล้วมันไปทิศทางเดียวกัน คุยกันแล้วมันไม่ได้ขัดแย้งกันซะทุกเรื่อง คือโอเค ผู้หญิงกับผู้ชายมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ขัดแย้งกันเลยถูกไหมมันก็ต้องมีจุดที่แบบขัดแย้งกันบ้าง คือคนที่ไม่ขัดแย้งกันเลยครูก้อยว่าไม่มีหรอก มันก็จะต้องมีแบบขัดแย้งกันบ้าง แต่ว่ามันไม่ใช่ขัดแย้งกันซะทุกเรื่อง คือคุยเรื่องนี้ก็ไม่ตรงกัน คุยเรื่องนี้ก็ไม่ตรงกัน พี่เจมบอกครูก้อยว่า ถ้ามันขัดแย้งกันเยอะ เขาจะมองภาพเลยว่าเมื่อแก่ไปด้วยกัน แล้วมันจะหาความสุขได้ยังไงในเมื่อเรื่องนี้คนนี้ก็ชอบอีกอย่างหนึ่งคนนั้นก็ชอบอีกอย่างหนึ่งพูดแล้วก็ขัดแย้งกันอยู่ตลอด เขาจะมองภาพในอนาคตเลยค่ะ ผู้ชายจะขอผู้หญิงแต่งงาน เขาจะมองภาพในอนาคตจนถึงแก่ ว่าจะต้องอยู่กันจนแก่ ซึ่งผู้ชายที่ไม่คิดจะแต่งงานก็มีนะ มันก็มีผู้ชายที่คิดไม่แต่งงานเหมือนกันนะ ผู้ชายที่คิดจะแต่งงานอ่ะคือผู้ชายที่มองถึงภาพตอนแก่กับผู้หญิงคนนั้น แต่ผู้ชายที่ไม่คิดจะแต่งงานก็คือไม่ได้มองไปจนถึงตอนแก่ ก็คือมองแค่ตอนนี้ก็คือคบกัน happy กินข้าวดูหนังคุยกันปรึกษามีปัญหาอะไรปรึกษากัน แต่ว่าภาพตอนแก่ไม่ปรากฏในหัว แต่ถ้าเราคบกับคนไหนแล้วเราทำให้เขามีภาพตอนแก่ ปรากฏในหัวของฝ่ายชาย ผู้ชายจะขอเราแต่งงานค่ะ อ่า โอ้ยพูดแล้วขนลุกขนลุกขนลุก